สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมากราบสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภกับเทพช้างวัดทัพศิลาจังหวัดกาญจนบุรีครับผมไปครับผมเดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้เรามาพบกับลุงแอลนะครับผมซึ่งเป็นคนดูแลที่เทพช้างวัดทัพศิลานี่นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลุงแอลช่วยเล่าประวัติของที่นี่หน่อยครับผม
ครับผม วัดทับศิลานะครับก็ ขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองนะฮะตำบลช่องสะเดานะครับ ก็เป็นวัดที่ เริ่มตั้งแต่เป็นสำนักสงฆ์มานะครับจนกระทั่งได้เป็นวัดเมื่อปี 2533 นะครับ ซึ่งโดยมีหลวงพ่อพระครูจันทกาญจนสิริหรือว่าหลวงพ่อสำเริงนั้นนะเป็นผู้บุกเบิก
อืมครับ
เป็นเจ้าอาวาสมาตั้งแต่เริ่มนะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้ มาในส่วนของ สถานที่สำคัญนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับวัดทับศิลานะครับก็จะมี3จุดด้วยกันนะครับ
อ๋อมี3จุดเลย
ครับผมเทพช้างวัดทับศิลานะเป็นจุดแรก
ครับ อืม เทพช้างก็คือบริเวณนี้เนาะใช่ไหม
นะครับ ใช่ถูกต้องครับจุดที่2ก็คือหลวงพ่อใหญ่
อืม
นะครับหลวงพ่อพุทธพิชิตมาร
อยู่ตรง
อยู่ด้านหน้าถนนใหญ่นะครับ
ด้านหน้าอ๋อ
นะฮะ จุดที่3นะฮะก็จะเป็นองค์พระธาตุอินแขวนจำลอง
ครับ
นะครับซึ่งก็อยู่บนเขา
อืมเป็นองค์จำลองจำลองมาจากที่ไหนเอ่ย
นะอยู่ภายในบริเวณ เมียนมาครับเมียนมานะครับ
อ๋อจำลองมาจาก ที่พม่า
โดยสร้างเมื่อปี
ครับ
2559 นะครับ ซึ่ง3จุดนี้นะก็ถือว่า เป็นที่สนใจนะครับ แล้วก็มีผู้คนมา กราบไหว้สักการะกันนะครับ
ครับผม
ทีนี้ หลักๆเด่นๆเลยนะฮะก็จะเป็น ในส่วนของเทพช้างตรงนี้นะครับ
ครับ
เรียกว่าเป็นการขุดพบเมื่อปี 2540 นะครับ
อืมอ๋อเมื่อก็ไม่นานมาก
ใช่ฮะ
อืม
ก็ 25 ปีล่วง
ครับผม
นะครับ อันเนื่องมาจากหลวงพ่อนะท่านได้สร้างศาลาใหญ่นี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
เรียกว่าศาลาเทพช้างในภายหลัง
อืม
นะครับ เทพช้างนี้ ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของตัวอาคารศาลานะครับถ้านับเป็นห้องก็เรียกว่าเป็นห้องที่8ห้องสุดท้ายของศาลาพอดีนะครับณขณะนั้นไม่มีใครทราบนะว่าภายใต้ผืนดินตรงนี้มีสิ่งใดอยู่นะครับ
ครับ อืม
ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะเทพื้น
อืม
นะประมาณ2วันได้นะครับ เทพช้างก็ได้ไป นิมิตนะครับหรือว่าเข้าฝันบอกกับหลวงพ่อนะครับว่า พื้นที่บริเวณห้องสุดท้ายตรงนี้ เขาขอมิให้ทำการก่อสร้างนะหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าตรงนี้
อืม
เปรียบเสมือนเป็นที่อยู่ของเขาเป็นบ้านของเขานะครับ
ซึ่งตอนนั้นนี่เรายังขุดไม่ถึงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงฮะ
คือแค่ด้านบนแค่ผิวเลย
ก็คือขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยเลย
อืม
เรียกว่าสร้างทับเขาเต็มๆใช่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 ครับ
อ๋อแต่เขา ไม่น่าเชื่อนะเขาก็คือไปเข้าฝันก่อนเลยบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ฮะขึ้นโครงหมดแล้วนะครับก็เตรียมที่จะเทพื้น
อืม ครับ
2 วันได้นะครับเขาก็ไป ท่านก็ไปนิมิตบอกกับหลวงพ่อนะครับว่า เขาขอพื้นที่บริเวณนี้ไว้อย่าทำการก่อสร้างสิ่งใดๆนะครับ หนึ่งก็คือสร้างทับเขานะครับ
อืม
สอง เวลาที่เสร็จแล้วนะฮะก็แน่นอนว่าจะต้องมีผู้คนมาเดินเหยียบย่ำกัน
อ๋อใช่ถ้าเกิดว่าเราสร้างทับไปเนาะ
ตรงนี้ ถูกต้องครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ อืม
ท่านก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้หลวงพ่อนั้นช่วยขุดขึ้นมา
อ๋อ
ก็จะรอดพ้นจากการที่คนมาเดินเหยียบย่ำกัน
ครับผม
นะครับ แต่ถ้าขุดแล้วจะพบเพียง9เชือก
อืม
นะฮะอันนี้ ข้อมูลตรงนี้เราได้รับทราบ โดยทั่วกัน
อ่า
นะฮะ
ก็คือจะมี
โดยที่ไม่มีใครทราบเลยนะครับ
อืม
จนกระทั่ง หลวงพ่อพอรุ่งขึ้นหลวงพ่อก็เลยไป เล่าให้ชาวบ้านให้ญาติโยมฟังนะครับซึ่ง ตอนนั้นทุกคนก็ได้พร้อมใจกันนะมาช่วยกันขุดนะครับ ชาวบ้านก็เป็นจำนวนร้อยนะครับ
อืม
เป็นจำนวนร้อยก็นำจอบเสียมชะแลงมานะฮะมาช่วยกันขุดนับจากวันแรกนะที่เริ่มลงมือขุดกันนะครับก็กระจายพื้นที่ขุดกันนะฮะ จนกระทั่งวันที่พบเลยนะฮะใช้เวลาเพียง4วัน
อืม
ก็พบเลยนะครับ
4 วันขุดกัน4 วันเลย
ถูกต้องฮะถูกต้องครับผม4วันวันที่4ก็พบเลยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็เลยต้องรื้อโครงสร้างของศาลานี้ออกไป1ห้องนะครับ โดยการตัดโครงเหล็กทุกเสา
อืม
ออกไปนะครับ
ก็จริงๆก็คือสร้างมาแทบจะคลุมแล้ว
เต็มเต็มเลย
อ๋อเต็มเต็มตรงนี้เลยอ๋อ
ถูกต้องฮะเต็มทุกตารางนิ้วเลยนะครับ
อืม
เสร็จแล้วหลวงพ่อก็เลย รื้อออกนะและก็สร้างศาลานี้ให้แทน
ครับ
นะครับเพราะ ท่านก็บอกในฝันว่าถ้าหากว่าอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับก็จะเว้นที่ให้แล้วก็จะสร้างที่มุงที่บังให้ใหม่นะครับ
ครับผม
ก็เป็นไปตามนั้นนะฮะ ส่วนระดับความลึกที่ขุดลงมาก็2เมตร นะฮะจากผิวบนถึงพื้นล่างนะครับ
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะว่า ทำไมนะฮะท่านถึงมาอยู่ตรงนี้กันเพราะอะไรยังไงทำไมถึงเป็นช้าง
อ่านี่แหละไฮไลท์เลย
นะฮะ ครับผม ก็มานั่งพูดคุยกันนะครับจนกระทั่งได้ข้อสรุปออกมาว่า เทพช้างตรงนี้ มีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามเก้าทัพนั่นเองนะฮะ
อ่าสงครามเก้าทัพก็เราก็จะเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว
ครับผม จังหวัดกาญก็เป็นหนึ่งใน9ทัพนะที่พม่าเดินทัพมานะครับก็มาจากทางเจดีย์3องค์สังฆะทองพระภูมินะเรื่อยมาจนถึงบ้านทับศิลานะครับ
ครับ
และพื้นที่ตรงนี้เองนะที่คาดกันว่าน่าจะเป็นที่ตั้งทัพของพม่า
อืมครับผม
นะครับ ทีนี้ในส่วนของไทยนั้น พอทราบว่าพม่าเดินทัพมาเส้นนี้ ก็มาตั้งทัพดักอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพนั่นเองนะเส้นกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์
ซึ่งถ้า เกิดเรามาที่เนี่ยก็จะผ่าน
ถูกต้องฮะก็จะอยู่เส้นกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะครับทิศตะวันออกของเทพช้างตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ อืม
ระยะห่างกันเพียง9กิโลเมตร
ครับ
นะครับโดยมีแม่น้ำขวางกั้นนะฮะและจากจุดนี้ไปถึงริมแม่น้ำ6กิโลเมตร
อืม
น่าจะเป็นพื้นที่สู้รบกันนะครับ ทีนี้ สำหรับตรงเทพช้างนี้ก็คาดกันว่าหลังจากที่สงครามจบลง นะฮะ การสูญเสีย ย่อมเกิดขึ้นนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อืม ใช่
เช่นเดียวกับตรงนี้ที่คาดกันว่าทั้งหมดนั้นน่าจะได้รับบาดเจ็บ จากการสู้รบหรือจากกรณีใดๆก็ตามนะฮะท้ายที่สุดก็มาล้มลงอยู่ตรงนี้กัน
อืม ครับ อ๋อก็คือว่าช้างทั้งเก้าเชือกเนี่ยน่าจะมา
นะครับ
พูดง่ายๆก็คือน่าจะมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับนะฮะทีนี้ก็คิดว่าคงเป็นการถึงเวลานะครับที่
มาล้มอยู่ที่นี่นะครับผม
ท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับ จะได้ ปรากฏ นะฮะปรากฏ
อืม
ร่างขึ้นมานะครับทำให้
ครับ
ทุกท่านนะครับจากทั่วสารทิศได้มา กราบไหว้สักการะมาขอพรกันนะครับ
อืม
หลักๆนะครับหลักใหญ่ใจความที่ทุกท่านมาอธิษฐานขอพรกันนั้นก็ต้องบอกว่า ต้นๆเลยนะครับก็คือ หน้าที่การงาน
อืมหน้าที่การงาน
นะครับ สองการเรียนการศึกษานะครับที่เรียกว่า
ครับ
เห็นผลกันเยอะมากจริงๆนะครับเห็นผลกันเยอะมากนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วตรงนี้
อืม
ในความคิด ของผมเองนะครับก็คิดว่า มีองค์ประกอบหลายๆอย่างหลายปัจจัยนะครับ ที่จะส่งผลให้สิ่งนั้นๆของทุกท่านสำเร็จผลได้
อ่า
นะฮะ
ไม่ใช่ว่าขอแล้วไม่ทำขอแล้วต้องทำด้วยใช่
ก็ ถูกต้องครับแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ บุญและบารมีของแต่ละท่านนะครับซึ่งตรงนี้เป็นองค์ประกอบนะครับเป็นองค์ประกอบนะฮะ
อ่าใช่อันนี้หลักๆเลย ใช่
ก็ สำหรับเทพช้างนะฮะ ไม่มี เวลาปิด
ครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ทุกท่านที่ได้ชมได้ทราบกันตรงนี้นะครับก็ มีโอกาสนะฮะก็เรียนเชิญได้นะครับ มาอธิษฐานขอพรกันนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้รับความสบายใจ
อ่าใช่เลย
นะครับ ในสิ่งที่เรา มุ่งหวังคาดหวัง จะ ออกมาจะ เป็นอย่างไรนั้น อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยถือว่า
ใช่อืม
ได้มาเห็นกับตานะครับได้มาสัมผัสกับมือนะครับว่า
อืม
เทพช้างตรงนี้ เป็นเช่นไรนะครับแต่ก็บอกว่า
อ่า
ปาฏิหาริย์เยอะนะครับจากประสบการณ์ที่หลายๆท่านนะฮะได้มาบอกกล่าวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานนั้น มีอยู่จริง
อืม
นะครับโดยที่ผมเองนั้น สัมผัสมากับตัวเอง2ครั้งนะครับ2ครั้งนะฮะแต่ตรงนี้ก็บอกว่า ขึ้นอยู่ที่แต่ละท่านนะครับว่าใครจะสัมผัสได้หรือไม่แค่นั้นเองนะครับแต่บอกได้เลยว่ามีพลังงานอยู่จริงๆ
อืมครับ ช่วยเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมพอเกริ่นมาอย่างนี้แล้วต้องเล่าให้ฟังแล้ว
ส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นปกติเป็นหน้าที่ที่เรา ทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
การอาบน้ำให้กับท่านนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกวันเลยนะครับก็จะทำในช่วงเวลา ค่ำๆไปแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งปรากฏการณ์2ครั้งนั้น เป็นในรูปแบบของเสียง
อืม
นะฮะที่ทำให้เราสัมผัสได้ รับรู้ได้นะครับแล้วก็
เป็นเสียงประมาณยังไงครับ
ถ้าพูดแบบ เป็นภาพเลยก็คือเสียงช้างร้องเลย
เสียงช้างเลยอืมซึ่งเราเนี่ย
ถูกต้องซึ่ง ณตอนนั้นไม่มี
เราจะรู้อยู่แล้วว่าเสียงช้างร้องเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมคนเราเนี่ยถ้าได้ยินเนี่ยคือเสียงช้างเราจะรู้
ใช่ แล้วก็ ตอนนั้นวินาทีนั้นเลยดีกว่านะครับผมก็พิสูจน์แล้วว่า
ครับ โอ้ผมขนลุกเลยนะเนี่ย
ไม่
<laughs> ขนลุกจริงๆดู
มีตัวตน
นี่คือขนลุกจริงๆครับ
นะครับไม่มีตัวตน นะฮะก็ทำให้เรารู้ว่า
อืม น่าจะใช่ท่านแหละ
พลังงานมีอยู่นะครับตรงนี้นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับก็
อืม ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับก็ ใครที่ ศึกษาทางด้านนี้นะครับก็ อาจจะมีความเชื่อส่วนใครที่ ไม่ได้ศึกษาในด้านนี้นะครับก็อาจจะ ยังคลางแคลงสงสัยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเราก็ไม่ได้ไป
ใช่
ชี้นำนะครับว่าท่านจะต้องเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ
ฮะ
แต่อย่างน้อยๆก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอเรียนเชิญนะฮะมาเห็นกับตา มาสัมผัสด้วยสองมือนะครับว่า สิ่งนี้อย่างน้อย ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่ เป็นธรรมชาติที่เราไม่ได้ไปสรรแต่ง
อ่าเราไม่ได้ไป
นะอันนี้คือคงสภาพเดิมๆไว้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหิน
อ่า ครับ
100% นะครับ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็อาจจะ ให้แผนภาพไปนะครับให้เห็นกับองค์ท่านทั้ง9 เชือกด้วยกันนะครับ
ครับผม ลองดู เดี๋ยวลุงแอลพาเดินชมนะครับผม
ว่า ลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ
อ่า
ใน9เชือกนะครับผมจะชี้ทิศและตำแหน่งให้ทราบนะ ขวามือผมเนี่ยนะครับ2เชือกคู่กันเลยนะครับ กล้องมาทางนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่คู่กันนะครับ2เชือก นะหันหน้าไปทางทิศใต้ นะครับหันหน้าไปทางทิศใต้2เชือกนี้ นะครับ ส่วน3เชือกใหญ่นะครับ นี่นะครับ
ตรงนี้
1 2 3หันหน้าทิศเหนือ
หนึ่งเชือกสองเชือก สามเชือก ครับผม
ขึ้นทิศเหนือนะครับ แล้วก็4เชือกสุดท้ายนะครับ1 2 3และ
สี่สี่คือด้านนี้
ครับ
อ๋อสี่คืออันนี้
หันหน้าทิศตะวันออก
ครับผม
รวมเป็น9ด้วยกันนะครับ
ครับ
รวมเป็น9ด้วยกันนะครับ ก็ อีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะถ้าเรามอง ในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะเรียกประมาณกึ่งฟอสซิล
มันก็ อ่า
นั่นเองนะครับ
เหมือนกับมันก็คือธรรมชาติแหละถ้าในวิทยาศาสตร์เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง ลักษณะโครงสร้างนะครับก็คือเป็นหินชั้นหินแผ่นนะ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับลักษณะโครงสร้าง
อืม ครับ
หินชั้นหินแผ่นที่เรียงตัวซ้อนกันนะแต่ อยู่ในลักษณะแนวตั้งทั้ง9เชือก
อืมซึ่งมันแปลกตรงที่ว่ารูปทรงมันเหมือนช้าง
ถูกต้อง ถูกต้องและก็ต้องบอกว่าโดยธรรมชาติ หินลักษณะนี้นะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะถึง 70% เลย
ครับ
ที่จะอยู่แนวนอน
อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่เคยเห็นก็คือจะเป็นชั้นแนวนอน
ส่วนใหญ่ ใช่ ถูกต้องครับ
ไม่ค่อยเจอชั้นแนวตั้งอย่างนี้
ถูกต้องและเป็นแนวตั้งที่เป็นเค้าโครงรูปลักษณ์เลยนะฮะอันนี้เราไม่ได้ตกแต่งใดๆทั้งสิ้น
ใช่อ๋อ ครับ
นะครับ ตั้งแต่วันแรก ที่พบจนถึงวินาทีนี้ เราไม่ได้ไปเจียระไนไปตกแต่งให้เกิด
อืม ไม่เราไม่ได้ไปทำให้เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าให้เหมือนช้างล่ะ
ส่วนโค้งส่วนเว้า ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือสภาพเดิมๆถูกต้องครับถูกต้องสภาพเดิมๆทั้งหมดนะฮะเราไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับ
ก็คือขุดมาเจอก็คือสภาพนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ
จะทำก็อย่างเดียวคือการอาบน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็
อืม
สำหรับทุกท่านที่มา ขอพรนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับ ทางเราก็จะให้ทุกท่านนั้น ได้อาบน้ำให้กับท่านนะครับทุกเชือกนะถือว่า
อ่า
จะได้เกิดสิริมงคลนะครับ เกิดความร่มเย็นเป็นสุขกันนะครับอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับน้ำที่เราได้อาบให้กับองค์ท่านนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่า เป็นขั้นตอนแล้วก็พิธีการที่เรา ให้ทุกท่านปฏิบัติ
ครับ
ได้กระทำกันนะครับ ซึ่ง วัดทัพศิลานะถือว่า เป็นเส้นเชื่อมนะระหว่างอำเภอศรีสวัสดิ์กับอำเภอสังขบุรีนะครับ
อืม
เป็นตัว H นะฮะเป็นเส้นเชื่อมกันนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็ มีความสะดวกนะครับสำหรับท่านที่ขึ้นไปเที่ยวสังขะแล้วกลับมาขึ้นเที่ยวน้ำตกเอราวัณเขื่อนศรีนครินทร์น้ำตกแม่ขมิ้นนะครับก็เป็นเส้นเชื่อมนะฮะสามารถที่จะ เดินทางไปมาสะดวกนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดี๋ยวนี้ถือว่า
อืม
ค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าถนนก็สะดวกสบายนะครับก็
เส้นทางสะดวกสบายแล้ว อ่า
ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกว่า มีความปลอดภัยสูงนะครับจะมีอยู่อย่างเดียวก็คือ จะเป็นในส่วนของช้างจริงๆนะครับที่ ก็จะเป็นเวลาเป็นช่วงเวลานะครับ
เพราะว่า
ที่ว่าเขาจะออกมาหากินกัน
ตลอดทางที่ขับรถมาเลยนะครับพอเริ่มเข้าใกล้วัดทัพศิลาขึ้นมายิ่งใกล้มากเท่าไหร่เนี่ยป้ายจะยิ่งเยอะมากๆเลยว่า
ครับผม
จะมีป้ายให้ระวังช้างข้ามถนนใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ ถูกต้องฮะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ว่าคนขับรถแบบด้วยความเร็วแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ก็ตรงนี้แหละครับที่ว่าอยากให้
ชน
ทุกท่าน
ระมัดระวัง
ตระหนักนิดหนึ่งนะครับ
ระมัดระวังกันนิดนึง
ตระหนักนิดหนึ่งซึ่งจริงๆก็ ไม่ถึงกับน่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่าให้เรา
ฮะ
ใช้ความระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็น
ครับ
ช่วงที่ว่าเราจะต้องระมัดระวังตลอดเวลาเขาจะมีเวลาของเขาเหมือนกับทางด้านเขาใหญ่อะไรเนี้ยนะฮะก็ปกติเหมือนกันนะครับถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
ครับ ใช่เหมือนกันเขาก็เป็นเรื่องปกติที่นน ครับผม
ส่วนในด้านอื่นๆนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับและจังหวัดกาญก็ถือว่า สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากจริงๆนะครับ
ครับผม
เยอะมากก็ถ้ามาแล้วก็เรียกว่าคุ้มนะฮะ
ฮะ ไป
อย่างก็คุ้มนะครับ
เดี๋ยวเราไป
อ่า
ไหว้เทพช้างกันดีกว่านะแล้วจะได้ทำพิธีการอาบน้ำเทพช้างเนาะ
ครับผม ถูกต้องครับครับผมครับผม
โอเคครับไป
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาไหว้เทพช้างกันครับผม นะครับเราก็
เปิดน้ำ
เปิดน้ำ น้ำตั้งไว้ในถาดเนาะ
ได้นะครับเสร็จแล้วก็นำธูปมาจุดนะฮะ
จุดธูปก่อน
ของ
ต่อไปนะครับก็เอาพวงมาลัยวางถวายใช่ไหมครับผม ตรงไหนก็ได้ตรงเชือกไหนก็ได้เนาะ นี่เลยตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเราทำการอาบน้ำให้เทพช้างกันดีกว่านะครับผม นี่เดี๋ยวทำยังไงบ้างครับอาบน้ำกันดีกว่า นี่ทำยังไงบ้างครับ
ครับก็ ธรรมชาติ ง่ายๆนะครับเหมือนกับเราเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
อืม อ๋ออย่างนี้เลย
นี่เลยนะครับ ก็ถึงเลยนะครับด้านนี้เสร็จแล้วก็ไปเรื่อยๆ
ครับผมโอเค
ครับ
มา
ไป
นี่ด้วย ครับไปด้านนู้น
ปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งใดวันนี้ ขอสิ่งนั้นสมความปรารถนา สิ่ง ขอให้ได้คิดสิ่งได้เงินคิดเงินคิดทอง รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
เรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณลุงแอลมากๆเลยนะครับผมที่มา
ครับ
เล่าประวัติและก็เล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับเทพช้างที่วัดนี้นะครับผมก็ขอบคุณลุงแอลมากๆเลยครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับผมกับเทพช้างวัดทัพศิลาจังหวัดกาญจนบุรีนี้เองนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานกับเทพช้างที่วัดทัพศิลาแห่งนี้ได้นะครับผม ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าหินเหล่านี้จะมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่นะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งและเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับ Mo Mutelu ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ